ที่คุนเซนมาถึงทุกวันนี้ได้เพราะคนคนหนึ่งใครอ่ะนี่ ีครับขอดูใบอนุญาตหน่อยนี่ฮะข้างหลังขนอะไรมาอ๋อก็ขนมาขเขาปิดมันทั้งนั้นเลยมาจากไหนมาจากปากครับแล้วจะไปไหนไปพุงเข้าไม่ได้ะมันแผลบเลยอย่างนี้ต้องจับ พี่จะบ้าเหรอจากตากไปพุงเนี่ยผมขนมาร่วมยี่สิปีแล้วพี่อะไรมันมันเข้าไปได้ก็วิ่งทุกวันนะผมไม่เคยโดนจับเลยแต่วันนี้ต้องจับจับข้อหาอะไรขนมันไปพุงไม่จะทําอะไรอย่างนี้ต้องจับไงไม่ได้จับได้ยังไงกูบอกแล้วไงมันมันเข้าไปไม่ได้มันไม่ผิดกับเส้นที่พ่อไม่ได้ไม่ผิดอย่าพ่งเคดอะไรมึงยาวกูใช่ไหมอ่ะไม่พี่แต่พี่มีเหตุผลมึงยาวคือเส้นเนี่ยผมขนมาผมไม่เคยเจอพี่เลยพี่มีเหตุผลไหมมีพี่มาจากไหนมาจากปาก หาใครวุ้นเส้นหุ้นเส้นอะไรวะฮะ,ะจะไปไหนเนี่ยไปต้นขาครับเปิดดิเปิดน้ำมันทั้งนั้นเลย คนละมัไงพี่เอาเข้าไปไม่ได้พี่จะบ้าเหรอไม่เอาเข้าผมจะขี่ยังไงต้องจับอะไรมันนี่เข้าไปไม่ได้ใช่มันเทศไม่ได้มันแก้วไม่ได้สับปะรดอะได้มันสับปะหลังไม่ได้แหวได้ช้างได้มาฮะงงกันไหมไม่งงควาย หน้ามันหน้าก็เอาเข้าไปไม่ได้บ้าไปแล้วก็เมื่อก่อมนมันเข้าได้อ่ะเดี๋ยวนี้ไม่ได้เขาห้ามเขาอะใครไม่ไม่พี่อะใครไขโตซาสันใค่วะไคโตซาตสาันไขโตซาสันในผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชัวจากวอรีนาะ ช่วยในการดักจับไขมันงงโฆษณาใช่ไหมใช่๋อ้ออแลวอย่างนงี้ะอย่างงี้ไม่มันเข้าได้